โอเคครับก็สวัสดีครับผมวันนี้ช่องจ่าแตงนะครับ ก็พามาอยู่ที่งานงานหนึ่งนะครับ Japan Lover อ่าที่นี่ก็จะมีของมือสองมากมาย วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ มาพี่ตั้ม
ตอนนี้ลิเวอร์พูลขึ้นที่หนึ่งชนะเมื่อวานสี่หนึ่ง
แหมถึงว่าวันนี้เดินใส่ตั้งแต่เช้า
<laughs> ยังไม่ถอยเหม็นเต่าที่ไหนเลย
เออ เอาเรื่องบอลไว้ก่อน เรื่องบอลรู้จัก
อ่า
bosozoku ปะ
รู้จักโหผม Japan culture อยู่แล้ว
เออโถวันนี้พามารู้จักกับกลุ่มนี้ชื่อชื่อว่าเปียโรไทยแลนด์กลุ่มเนี้ย
อ่า อ่าฮะแต่กลุ่มเนี้ยไม่ไม่ไม่เคยรู้จักไม่ไม่ไม่เคยคุยอ่ะ
ไม่เคยได้ยินมาเลยใช่ป่ะเออกลุ่มเนี้ยเขาก็เป็นเหมือนกับว่าเป็น
อ่าอ่า อ่า
culture ที่รับมาจากต่างประเทศ เป็นอ่ามาจากญี่ปุ่นมาจากไต้หวันใช่
อ๋อ จากนู่นเลยป่ะ นำเข้ามากระตู้คอนเทนเนอร์เลย
ใช่เอ้ยไม่ใช่สินค้า
มาพร้อมเสื้อผ้าเปิดกระสอบไปเลยป่ะ
ไม่ใช่
เออ
เขาเป็นคนเออเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่มี culture วัฒนธรรมจากญี่ปุ่นอ่ะทีนี้วันนี้เราก็ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นกลุ่มนี้เขาสืบทอดกันมาประมาณแบบห้าสิบปีแล้ว
อ๋อเหรอ อ่า อือฮึ อืม อ่า อ่าฮะ
ก็น่าจะแบบดุดันน่ะ เอาเสื้อสักตัวไหม
อยากไม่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 เขาเรียกว่าอะไรอะห่างหายจากวงการเสื้อผ้ามือสองไม่นานแต่ก่อนนี่
อะไร เอ้ย อ่ะ
เดินสวนทุกอาทิตย์
เดินไปซื้อเสื้อ
ซื้อสบู่นกแก้วให้แม่อะไรวะเนี่ย
โอ้เซเว่นก็มี <laughs> ไปรีบไปไหน
อันนี้ต้องบอกว่าที่นี่เขาเรียกว่าตลาด
ตลาด
มัตสึริแฟร์มาร์เก็ต
ชัวร์นะที่นี่ก็
ชัวร์เขาจัดมาเป็นครั้งที่สอง
เออ
เออครั้ง
ก็อยู่ที่ อ่าบล็อกยี่แปด
ใช่บล็อก twenty eight
บล็อกยี่แปดหรือ
อ่าแถวสามย่านมิตรทาวน์
มอจุฬานั่นเองเออโอเค
อ่าโซนโซนนี้แหละเออ
ก็เรื่องมอเตอร์ไซค์ก็ส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตลาดที่เขาขายเกี่ยวกับ second hand เสื้อมือสองอะไรที่เป็นแบบญี่ปุ่นจ๋าๆอะไรก็มีนะ
อืม อืม
จ๋าขนาดไหนหนึ่งบล็อกสองนุ่น
อืม
มาเป็นดุน <laughs> มีมีมีเอางี้เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเฟโรไทยแลนด์ดีกว่าว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงมีมอเตอร์ไซค์อะไรประเภทไหนบ้าง
มีด้วยฮะมีด้วย เออ เออ
อย่างกันในการ์ตูนผมบอกเลย
แต่เออมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูไปเปิดกระสอบแป๊บนึง
เออไป ทำอะไร เฮ้ย คุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ผมอาจจะดูไม่ตลกนะเพราะว่ากลุ่มเขาค่อนข้างเงียบขรึมดูน่ากลัวน่ากลัวยังไงไม่รู้อะตรงนี้ดีกว่าภาพลบกับมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นอะผมรู้สึกกลัวนะ ไม่รู้ตัวจริงในเมืองไทยของเราที่เป็นกลุ่มเนี้ยจะน่ากลัวเหมือนญี่ปุ่นปะ
ผมนี่ไปญี่ปุ่นทุกเดือน
ไปซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
ครับ
เอ้ยเอางี้บอกกับเพื่อนๆหน่อยว่าแบบวงการรถเนี่ยตอนนี้ก็เบาลงไหมเกี่ยวกับโบ
อ่า อ่า ไม่ไม่ไม่
แบบเจ ดี เอ็ม อะไรเงี้ยหรือว่ายังมีซิ่งกันอยู่
ก็ยังญี่ปุ่นก็ยังเป็นเบอร์ต้นๆ
ของการซิ่ง
ที่ การวัฒนธรรมการเล่นรถเพราะว่าเขาก็ทั้งผลิตด้วยแล้วก็ เขาเจอกันชัดเจนด้วยเออทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ทุกอย่าง
ก็ อ๋อ ก็คือวัยรุ่นญี่ปุ่นก็ยังแบบ
ใช่
ซิ่งรถเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้วงกลม
ใช่
ใหญ่ๆลูปลูป
loop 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 วิ่ง loop แต่ว่า
วิ่งลูป
หลังๆเนี่ยมันจะจะมันจะไม่เหมือนยุคนู้นก็คือด้วยกฎหมายด้วยโซเชียลด้วยกล้องอะไรอย่างนี้มันเยอะไงเออ
อ๋อมันจะจะเบาลงไปนิดนึง
อืมแต่แต่ก็มีบ้างแต่ว่าก็เป็นบางๆแบบไป drift กลางถนนอะไรเงี้ยก็ยังมีแบบปะปะปะปลาย
ก็ก็เลยห้ามเขาแหละ
ก็นั่งอยู่กับเขาอะไรกันเนี่ย <laughs> นี่มาคุยกันนี้
<laughs> นี่
นี่คันแรกที่เราเห็นนี่คือรถไทยแต่ว่าแต่งสไตล์แบบญี่ปุ่นเนี่ยดูธงดูอะไรอย่างนี้ก็สไตล์ bosozoku
เฮ้ยแป๊บนะมันคือรุ่นเดียวกับที่เขาส่งแก๊สป่ะรุ่นนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆ
คล้ายๆประมาณ feel ถ้าส่งแก๊สแท้ๆจะเป็นพวก
คล้ายๆใช่ป่ะ
จี ที โอ พวก อาร์ เอ็ก แซด อาร์ เอ็ก เอส Concord อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อันนี้ก็ ไม่แน่ใจแต่ในอยู่ในตระกูลนี่แหละ
อะไรที่บอกว่ามันคือโบโซแบบชัดเจนมาก
ก็เนี่ยหน้ากาก ธงเอยแล้วก็
ธงเหรอ
ประกับบอกอะไรอย่างนี้สีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีประกับซิ่งอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เบิ้ลเคยดูคลิปป่ะอันนั้นนั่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 น
เออเคย อันนี้มันคือตัวช่วยให้มันเบิ้ลเหรออ่านั่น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 
ใช่ใช่ประกับแล้วก็ ทั้งเกียร์ทั้งอะไรคือไม่ได้อยู่ดีจะเบิ้ลให้เพราะอย่างนั้นเลยนะต้องซ้อมนะคือคือกวนเมืองอ่ะ
เป็นเพลงอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
สั้นๆเลยเออกวนๆจะมีแต่มีแบบจังหวะเป็นอะไรของเขาเลยถ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือสรุปวันนี้จะคุยกับกูใช่ไหม
เออ เออ
<laughs> คือเอากูมา
เห็น
เขา เอาเข้ามาก็คุยกับเขาสิชิบหาย
เห็นเห็นความรู้เยอะเหลือเกินเออ
มึงคิดที่พูดเมื่อกี้เชื่อได้ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ กูมั่ว
เออ
กูว่าไปคุยกับพี่เขาดีกว่า
เออ โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่อะไรครับผมแนะนำตัว
สวัสดีครับ
โอ๊ตครับผมจากแก๊งเปียโลครับผม
ให้ เปียโลเนี่ย มีอ่าเขาเรียกว่ายศหรือตำแหน่งอะไรไหมครับพี่ในในทีมในกลุ่มอย่างเงี้ยคล้ายๆกับฮาร์เลย์ไหมเอ่ย
อ่า ไม่มีครับจะมีแค่ leader leader คือจะเป็นเหมือน feel ประธานขับอะไรประมาณนั้นเหมือนอ่าแก๊ง เอ็ม ซี เขาจะเป็นอะไรนะโปวีอะไรเขาเรียก
ไม่ อ่า
เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นถ้าเป็นแอมเวย์ก็จะเป็นขั้นบันไดไปเหมือนแบบ
อ่า อ่าจะเป็นจะเป็นประมาณนั้นพี่จะเป็นประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดของญี่ปุ่นจะมีแค่
เออ นึกออกว่าจะบ้า
leader ที่เป็นหัวหน้าแก๊งแค่นั้นส่วนนอกนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบคนขี่ด้วยการติดตามอ่าใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ อ๋อ ก็เท่ากันทั่วไปเป็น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 ไรเดอร์เหมือนกันอะไรอย่างงี้อ๋อ
ใช่ครับโดยการแบ่งเขาจะแบ่งโดยการมีปลอกแขนอะไร
อ๋อ
อ่าฮะ
ประมาณนั้นอ่าครับผม
อ๋อหมายความว่ามีแค่ตำแหน่งเดียว
คือ
อ่าใช่ครับผมก็คือ
ไม่ต้องมียศเยอะพูดง่าย
leader ประจำโซนแล้วก็ leader ของศูนย์หลักอะไรประมาณนั้นครับผม
ๆอ่าฮะ อืมอืมอืม
ก็คือตอนนี้พี่โอ๊ตก็คือเป็น leader
ของผมโซนฝั่งธนบุรีครับเป็น leader ฝั่งธนบุรี
ฝั่งธน
ฝั่งธน
ใช่ครับแล้วก็จะมีพี่วินจะเป็น
อ๋อ
leader ใหญ่ของเปียโลไทยแลนด์
อ่า
อื
อะไรใ
ม
พี่วีนวันนี้ไม่มาเนาะ
ช่ครับผมใช่ครับวันนี้แกติดธุระครับผม
ติดงานโอเค
แล้วเมื่อกี้เห็นในแตงก็บอกว่าคือกลุ่มนี้มีกลุ่มอยู่จริง
อ่ะ
อ่าใช่ครับของผมจะได้
ที่นู่นช่วยเล่าหน่อยฮะ
ก็คือจะมีต้นตำรับอ่าเรียกต้นตำรับดีกว่าจริงๆอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
อ่า อ่าฮะ
ก็คือเขาจะก่อตั้งกันมาห้าสิบปีแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็เหมือนทางพี่วินอ่ะไปขอติดต่อทางไต้หวันให้คุยกับญี่ปุ่นให้ขอเปิดสาขาเป็นไทยแลนด์อะไรประมาณนั้นครับผมเปียโลหลักๆจะกระจายไปแต่ละประเทศจะมีหลายสาขาอะไรประมาณนั้น
อืม อ๋อ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ แล้วของที่นู่นเขาเขาเน้นอะไรพี่เขาเน้นแต่ฝั่งโบโซอย่างเดียวหรือว่าเขาก็
อ่าตอนนี้ที่นู่นจะไม่ได้เป็น
เป็นประมาณไหนครับของฝั่งนู้น
bosozoku แล้วที่นู่นเขาจะเรียกกันว่าคิวชาไคพี่
ครับ
ฮะ
คิวชาไคคือคนที่มีอายุขึ้นมาส่วน bosozoku จะเป็นเหมือนคนที่เป็นวัยรุ่น
คิวชาไค อืม อือฮึ
ขี่อะไรประมาณนั้นถ้าเกิดญี่ปุ่นตอนนี้จะไม่ค่อยมีโม่งส่วนมากจะเป็นชิวผ้า
อ๋อ อ่าฮะ
ขี่รถเล่นกันแบบปกติไม่มีก่อกวนเมืองอะไรเหมือนแต่ก่อน
อืม ไม่ได้เหมือนภาพยุคก่อน
อ่าใช่ครับไม่มีแล้วจะเป็นเหมือนแบบนัด
อ่าอ่า
meeting กันขี่รถเล่นอะไรประมาณนั้นครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ยังคงใส่เสื้อบ่งบอกสัญลักษณ์อยู่อ่า
อ่าใช่ครับอ่าแต่ถ้าเกิดชุดออกศึกจะไม่ค่อยมีใส่แล้วส่วนมากจะเป็นเสื้อกั๊กเสื้อโค้ทอะไรปกติครับผม
อืม
อ๋อแล้ว
อือฮึ
ประมาณนั้นแล้วก็จะมีพวกมาน่าจะมีอินโดแล้วก็จะมีฟิลิปปินส์อะไรประมาณนั้นครับพี่
ประเทศเพื่อนบ้านมีอีกไหม แสดงว่าแก๊งนี้ใหญ่
อ่าใหญ่ใหญ่ครับพี่ลองไปเปิดใน
ใหญ่
YouTube ดูจะ
อือฮึโอเค
ขึ้นเปียโลอยู่ครับผม
อันนี้เขาจะไปเปิดแข่งเหมือนกันพี่ตั้ม
อะไร
อืม
เปียแชร์
อ่า
ใช่ทุกวันสิ้นเดือนอะไรของมึงเนี่ยมึง
โอ้
หาแล้ว
ดูมึงให้เกียรติชุดกับลุคเขาด้วย
หา หาหาลูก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 เป็นนี่ด้วยนะ
พวกแชร์ลูกโซ่อะไรของมึง
ใช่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 ครับผม
มึงช่วยให้เกียรติชุดกับพี่เขาด้วย
อันนี้ถามประวัติสักนิดนึงตอนห้าสิบปีที่แล้วอ่ะเปโลอ่าอ่าเขาเรียกว่าวัฒนธรรมในกลุ่มเนี่ย
จากที่ผมดูมันเหมือนแต่ก่อนเลยนะพี่เหมือนที่เราเห็นกันเลยนะใช่ก็คือ
เหมือนภาพลักษณ์เขา อ่าดุดันไหม
แบดไหมพี่เอา
ก่อกวนเมือง
เออแบดไหม
แบบตรงๆเลยแบดไหมอ่าฮะ
ตีกันมีตีกันมีรับน้องทุบเทิบมีหมดอะไรประมาณนั้นจากที่ผมได้ฟังเรื่องเล่ามานะครับเดือดเดือด
อืม อือฮึ
เดือดเลยใช่ไหม
เลยแต่เนื่องจากที่ยุคคนแต่ก่อนเขาเริ่มโตกันแล้ว
อืม
แล้วเขาแก่แล้วเขาเลยทิ้งพวกนั้นไปตอนนี้ก็คือเหมือนมา meeting กัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นเด็กสมัยใหม่ก็จะมาขี่เล่นอะไรกันประมาณนั้นมากกว่าครับผมแต่ถ้าเกิดขี่กวนเมืองไม่น่ามีแล้วถ้าเปียโลนะครับผม
อืมอืม อืม คือพูดง่ายๆถ้าตรงยุคอ่ะอย่างที่เราเห็นก็คือชัดเลยมี
อ่าใช่ถ้าตรงยุคชัด
จะกวนเมืองจะเบิ้ลจะ
มันจะมียุคหนึ่งที่เขาปราบปรามไงพี่ปราบปรามรถพวกนี้ก็เหมือนเด็กแว้นบ้านเรา
อืมอืมอืมใช่ อืมอืม
อ๋
อะไรประมาณนั้นเพราะเขา
อืม
อ
ขี่กันเสียงดังเขาก็ได้โดนปราบปรามแล้วก็เหมือนแบบคนที่ขี่
อ่า อืม
bosozoku จะพัฒนาไปเป็นยากุซ่าอะไรจากที่ผม
อ่าฮะ
อ่าใช่ไหมเรื่องจริงใช่ไหม
คิดใช่ ใช่ประมาณนั้นครับก็เหมือนแก๊งเล็กๆจากเด็กขี่จักรยาน
อืม
จักรยานพัฒนามาเป็นมอไซค์แล้วก็จะเป็นบริหารเป็นอะไรประมาณนั้นใช่ใช่ครับผม
อืม เรื่อยๆไปอ่าเป็นวงจรมาเฟียของที่นู่นไป
ใช่ใช่ครับผมก็
พวกเสื้อ
เสื้อนี่คือจะสั่งตัดกันเองครับจะสั่งจากทางญี่ปุ่นเลย
อือฮึ
แล้วก็ส่งมาปักที่บ้านเราเขาจะเรียกว่าชุดออกศึกของของบ้านเขาก็จะมีผ้าคาดเอว
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
เป็นยาวๆมีที่คาดหัวอะไรประมาณนั้นครับผมแต่เนื่องในเมืองไทยมันร้อนก็เลยใส่ได้แค่ประมาณนี้เอาพอเข้าฟอร์มอะไร
อ่านึกออกอ่าฮะ อ่าฮะ
หมายความว่าเออ
อันไหนที่มาจากญี่ปุ่นพี่
ญี่ปุ่นนี่คือชุดครับผมชุดจะ
ชุดตัว
สีดำนี่
สั่งตัดใช่ครับผมจะสั่งตัดที่นู่นมาเลยส่วนที่นี่จะปักไทยหมดเลยครับ
อ๋อพวกอาร์มพวกตัวหนังสือนี่จะปักที่บ้านเรา
จะปัก อ่าใช่ครับจะ ใช่ใช่จะปักที่บ้านเราหมดเลยแต่ชุด
มีเหตุผลไหมพี่ทำไมต้องจาก
เนื่องด้วยบ้านเรามันไม่สั่งทำครับมันไม่มีร้านสั่งทำชุดพวกนี้หรือเปล่าแต่ที่ญี่ปุ่นเขารู้สเปคพี่พอนึกออกไหมเพราะขาเกงมันจะเป็นอย่างนี้ครับพี่
อืม เป็นขาเหมือนขาจ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่ามันใช่ใช่ครับพี่มันจะจ้ำมันจะมีตัวล็อกอ่าเหมือนญี่ปุ่นเขาจะรู้สเปครู้อะไรเขาก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิด
แล้วก็รัด อืม อืมอืมอืม
อ๋อ
มาคุยกับช่างไทยเราเราก็ต้องมาคุยเรื่อง pattern
อ่า
พอนึกออกไหม
อ๋อ
ใช่
พี่มันจะ
การตัดเย็บมันจะ
ใช่
วุ่นวาย
วุ่นวายขึ้น
อ่าอะไรประมาณนั้นแต่เราสั่งเป็นจำนวนไปเขาก็เหมือนราคาไม่อะไรมากอะไร
อือฮึ อ๋อ
เขาเรียกเอวสูงอะไรอย่างงี้ไหมแบบดึงแบบโอเค
ประมาณนั้น อ่าใช่ใช่ใช่ครับผมจะดึงส่วนของผมก็จะเป็นแค่เข็มขัดกางเกงง่ายๆแล้วก็ชุดชุดผมจะตัด
อือฮึ
ตัดสั้นผมไม่ได้ใส่ยาวเนื่องด้วยเวลาขี่
โอเค
อ๋อ
รถมันจะเข้าล้อ
อืมใช่ใช่ใช่
อันตรายใช่พี่ส่วนมากเขาจะเหน็บกันไงเหน็บกันอะไรกันประมาณนั้นครับ
คือ ไหนไหนไหนก็เลือกชุดแล้วผมขอแล้วกันพี่แล้วพวกการปักอะไรอย่างเงี้ยพี่มันแล้วแต่คนหรือว่า
ส่วนมากมันจะเป็นคำปลุกใจพี่แต่ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นพวกนี้ก็เหมือนแบบ
อ่าฮะ คือเขา fix ไหมหรือว่าแล้วแต่คนที่จะใส่เลยว่าจะปักอะไรก็ได้อืม
อ่า แล้วแต่ครับอย่างผมกางเกงก็ไปปักเพิ่ม
อ่าอย่างกลุ่มเนี้ยอ่ะ
อืมอืม
ใช่ครับไปอะไรเพิ่มมาแต่ส่วนมากโลโก้พวกนี้เขาจะปักมาให้แล้วแต่ถ้า
ต้องมีความหมายเกี่ยวกับกลุ่มไหมสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ
ไม่มี ไม่มีครับ
สมมติผมชอบลิเวอร์พูลเงี้ยผมเอาอาร์มลิเวอร์พูลมาติด
เฮ้ย
มัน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 แหวกเกินนะ
ได้ไหม มันอาจจะแหวกเกินไปใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่พี่มัน
มาตีเลย
อันนี้แซวล้อเล่นนะแซว
อ่
แล้วถ้า
แซวแซว
า
ถ้าประธานเขาแมนยูขึ้นมาล่ะ
อ่านั่นแหละจะงานเข้านะผมว่า
ก็คือให้มันเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์
อ่าอ่าประมาณนั้น
คำปลุกใจหรือว่าอะไร
เออ
อ่าใช่ใช่อ่านเราฮึกเหิมแบบเอออะไรประมาณนั้นชีวิตต้องสู้อะไรว่ากันไป
โลโก้เราหรืออะไรอย่างนั้น อืม อ่า freedom อะไรไลฟ์สไตล์อะไรก็ว่า
อ่า ใช่ครับ
อ่า
ไปอะไรอย่างนั้น
แต่เป็นของบ้านเรา
เฮ้ยแต่ผมเห็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นช็อปยาวอันนั้น
อ่าแบบยาวใช่ครับ
มันก็คือเหมือนกัน
เหมือนกันแต่จะปักเป็นคำปลุกใจเยอะกว่าข้างหลัง
หรือแล้วหรือแล้วแต่คนใส่ชอบ
standard original คือ ช็อปยาว
ช็อปยาวแบบที่ผมเห็น
ใช่ครับช็อปจะมาเป็นช็อปยาวเลยแล้วถ้าเกิดคนไม่ชอบช็อปยาวอย่างผมเอาไปตัดเอาเอาไปหดดูไหมดูไหม
เดี๋ยวผม ขออนุญาตเรียก โอเคพี่
ครับผม
นี่ช็อปที่ผมพูดถึงใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็รูปแบบหรือว่าอะไรมันก็คือคล้ายคลึงกัน
เหมือนกันแต่แค่ใช่ก็คือ
ลิขสิทธิ์เดียวกัน
original จะเป็นอย่างนี้แล้วก็คือถ้าเกิดอยาก custom จะมาเป็นอย่างนี้ถ้าพูดง่ายๆถ้ามาจากญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้เลย
อ่า
อ๋อเป็นแบบเหมือน
ช็อปยาวเลยครับ
ช็อปยาวเลยอ๋อแต่พี่ทำเป็นเสื้อตัวกางเกงตัว
ใช่ครับผม อ่าของผมตัดช็อปอ่ามันจะเป็นเสื้อเกงแต่นี่ไม่ไม่ได้ใส่
อ๋อ อ๋อไม่
อืม
เกงมาใช่ครับผมมันจะมีเสื้อเกงมาเป็นชุดของมันเลยแล้วก็จะมีคำปลุกใจของ
ได้ใส่กางเกงมาอ๋อ อือฮึ
ต่างๆ
เขา ใช่ครับ
เอาตรงนะพี่ผมรู้สึกว่าผมกลัวชุดนี้ <laughs> มัน
มันดูขลังไง
มันขลัง
เออ
มันมันดูขลัง
พี่ใช่
หมายถึงแบบอุ้ย
มันเต็มเขาเรียกว่ามันเต็มมันเต็ม
อืม
เออ
ระบบอะไรประมาณนั้น
อันนี้ก็คือโลโก้ที่พี่บอกว่าเป็นโจ๊กเกอร์ใช่ไหมของกลุ่ม
อ่าถูกต้องครับจะเป็นโลโก้หลักใช่ครับนี่จะเป็นนี่แล้วก็จะเป็นตา
อ๋อ
ชื่อของกลุ่มส่วนนี่จะเป็นเขาเรียกว่าดอกอ่าจักรพรรดิอ่ะ
เบญจมาศ
ดอกจักรพรรดิคือตัวนี้
เป็นของญี่ปุ่นใช่ถูกต้อง
บ่งบอกถึงอะไรไหมพี่หรือว่าต้องเป็น
ผมว่ามันเป็นกิมมิคเขานะพี่ feel one percent บอก
กิมมิคเฉยๆ ปัก อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าประมาณนั้น
อ่
feel เอ็ม
อ๋อ
ซี one percent อะ
วันเปอร์เซ็นต์
า
ไรประมาณ
เหมือน
นึกออกเลยวัน
นั้นอ่า
อะไรอย่างนั้น
เปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
อ่าฮะ
อ่าโอเค
แต่ของญี่ปุ่นจะมีดอกไอ้นี่ดอกจักรพรรดิเหมือนให้ความนับถืออะไรคนที่ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นเลยอันนั้น
อ่าฮะ อืม
ทีนี้พูดถึงเรื่องการเข้ากลุ่มสมมุติว่าหน้าใหม่ๆเข้ามามีสิทธิ์ใส่ได้เลยไหม
โอ้ ไม่มีครับ
ต้องกี่ปีมีอายุก่ติกายังไงบ้าง
อา ไอเรื่องปีนั่นคืออยู่ที่ประธานวินแต่หลักๆก็คือเรามาลองดูใจกันก่อนว่าเราชอบจุดนี้ไหมชอบแนว
จริงๆไหม
อ่าชอบแนวนี้ไหมเราถ้าเกิดชอบจริงอะไรจริงเรื่องชุดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วเราก็ค่อยๆคุยค่อยๆอะไรเพราะชุดนี้ไม่ได้
ไม่ได้
โดนเตะไม่ได้โดนกระทืบเสียเงิน
อือฮึ
อ่า
เสียเงินในการซื้อคือสมาชิกเป็นคนเสียเงินซื้ออะไรประมาณนั้น
อือฮึ พอจะบอกราคาได้ไหมพี่ก็
สองพันแปดประมาณนั้นครับพร้อมกางเกงนะครับผมถ้าเกิดไม่เข้าก็ได้นะครับก็คือเขาจะขายแบบล้วนๆแล้วเราก็ไปปักกลุ่มเราเองหรือปักอะไรเองแต่คือทางพี่วินเขาทำขายด้วยเขาไอ้นี้ด้วย
เขาขายใช่ไหม อ๋อ
อ๋อสมมุติว่าอ่ะ ยกเหมือนผมสมมุติแบบผมอยากจะได้ชุดอย่างนี้
อ่าครับผม อ่า
แต่ว่าไม่ได้อยากเข้าพูดง่ายขอขอโทษนะพี่
ไม่อยากเข้ากลุ่ม
ไม่ได้มีกลุ่มแต่ว่าอยากชุดชอบ
อ่า อยากมา feel เหมือนในหนัง
อ่าอยากได้ชุดแพลตฟอร์มแบบนี้ซึ่งบ้านเราไม่มี
อ่า อ่า
pattern นี้
อ่า
เออ
ขาย
ใช่ครับผม
ไม่มียังไงก็ไม่มี
ก็ซื้อไปได้
อ่า ซื้อได้ครับผมอ่าทางประธานเขาขายถูกต้องครับไปหาที่อ่าถูกต้องครับผมเลือกครับ
อ๋อแต่ว่าคุณก็ไปปักของคุณเป็นสไตล์คุณไม่เกี่ยวอะไรกับทางกลุ่มเดี๋ยวเพื่อแบบซื้อแล้วกูไปปักโมเมนต์เลสซิ่ง
อ่า
ไม่ใช่เปียเปีย
เปียแชร์นะ
คู่คู่แข่งโดนเลย
ไม่เกี่ยวอย่าไปอ้างอิงกลุ่มเขาสิ
เออ
เราเอาแต่ pattern ชุดมาเราไม่ได้เอากลุ่มเขามา
โดนเลยนะ
ไม่ได้รถรถลูกพี่มีแต่
เออ
clean clean แนวนี้ไม่ได้ต้องไปยกท่อหน่อยนะ
เออ เออใช่
เปียโลไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยมีคู่อริ ไหมแบบว่าแก๊งที่เจอ
โอ้มันต้องมีอยู่แล้วครับพี่อ่าถ้าถ้าแต่ก่อนอ่ะมันจะมีอ่าถ้าผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าเกิดคร่าวๆก็คือน่าสเปกเตอร์จะไม่ถูกกับเปียโลของทางญี่ปุ่นแต่สเปกเตอร์เนี่ยตอนเนี้ยณตอนนี้นะครับมีของไทยแลนด์แล้ว
มีมีในในไทยเรามีไหมตอน
อ่ามีอ่ามีมีสเปกตอนแรกเขาต้องมาด้วยแต่เขาไม่มาครับเขาน่าจะไม่ว่าง
เอาแล้วไง อืม เอาหมายถึงตอนนี้มีความเป็น
พันธมิตร
เพื่อนเป็นพันธมิตร
เวลาจะไปออกกันด้วยกันทุกงานครับจะสเปกเตอร์เปียโลแต่เรื่องตีกันไม่มีแล้วครับ
อ๋อแต่เรื่อง เรื่อง เรื่องราวแต่ก่อนอาจจะใช่
อ่าใช่ครับส่วนทางญี่ปุ่นเขาก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็เหมือนที่โตหมดแล้วมาเจอกันก็จัด meeting กันอะไรกันประมาณนั้น
วันนี้มารวมตัวกันบางส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไม่เต็มยังไม่เต็มระบบครับใช่ครับผม
ยังไม่เต็ม พาแนะนำรถสักสองสามคันได้ไหมครับว่าแบบยุคสมัย
อ่าไปไปพี่อยากดูคันไหนเดี๋ยวผมชี้ให้
อันนี้เดี๋ยว
นี่เหรอคันนี้คันนี้เลย
แดงมันเลย
โอเคสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เออผมเอก ชื่อเอกนะครับผม
พี่ พี่เอกนะครับผม
ใช่ครับผม
อยู่กับเปียโลมาอ่านานเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าเพิ่งเข้าได้ไม่นานประมาณเอ่อยังไม่ถึงปีครับผม
อ๋อปกติพักอยู่โซนไหนฮะ
อ่าเพชรเกษมครับผม
เพชรเกษม
ใช่
โอเคอันนี้รถพี่เป็นเจ้าของเนาะ
ใช่ครับผม
เอ่อทำไมถึงเลือกเป็นยามาฮ่าตัวนี้รุ่นอะไรฮะ
เอ่อ อาร์ เอส เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งห้า
ทำไมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้มาทำเป็น
เออมันมันเป็นรถที่แบบหาง่ายบ้านเราเงี้ยอ่า
แล้วทรงมัน
ปกติใช้แบบ คนแก่จะใช้วิ่งเข้าวิ่งนาทั่วไปเงี้ย
อ่านึกภาพออก
อ่าเราก็เห็นว่าเออรถบ้านเราก็มีที่มันเป็นสไตล์ที่เล็กกระทัดรัด และเข้ากับยุคสมัยก่อนที่ญี่ปุ่นจะใช้รถทรงเล็กๆแบบนี้ประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
สองจังหวะ ก็คือด้วยรูปลักษณ์ด้วยอะไรงี้ด้วยปีด้วยอะไรมันคือใช่เลยใช่ไหมปกติขับใช้ชีวิตประจำวันไหมครับพี่
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ใช่เลยใช่ ไปเคยใช้ไปทำงานทุกวัน
เหรอ
ใช่ครับใช้ไปทำงานทุกวัน
ติดธงติดอะไรงี้นะ
อ่าใช่ครับ
เปียวชัดเจนโคตรเอา
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ขอขอถามก่อน
อ่า
อันนี้คือเขาติดไว้เอาไว้เบิ้ลเป็นเสียงเพลงไหมที่แบบเขาทำกันใน
อ่าใช่ใช่
พี่เคยเบิ้ลไหม
ก็เคยลองเคยลองเคยลองแบบเวลาขับกลับบ้านเงี้ย
เบิ้ลเป็นเพลงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะแบบเฟี้ยวหน่อยอ่
นั่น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 นั่
อ่านั่น
า
นนั่นนั่น
ถึงเราเราจะแก่แต่เราก็แบบอ่า
นั่นนั่นนั่น
อ่า
ประมาณนั้นได้เลย
อ่า
อันนี้ถามตัวนิดนึงเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่เขาดูอยู่ว่าการทำอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นอ่ะความหมายจริงๆมันมันมีไหม
อ่า
หรือว่าแค่ให้มันเกิดเสียงอย่างเดียว
มันมันเหมือนกับเป็นเป็นเอ่อเป็นเพลงบทเพลงที่เป็นแรงปลุกใจของเขาอ่ะในดนตรีของเขา
แล้วเขามาแข่งกันด้วยนะพี่มาเบิ้ลแข่ง
อ่า
อ่าเคยเคยเห็นมีแข่ง
กันว่าเสียงใครเพราะใครเบิ้
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า
ลได้เร็วใครเบิ้ลรัวอะไรประมาณนั้น
เป็นกิมมิคของเขาเลย
ใช่ครับผมอะไรประมาณนั้นว่าถ้าเกิดขี่รถอย่างนี้ต้องเบิ้ลนะต้อง
โอเค
อ่า
มีเสียงแต่หกเหมือนแต่รถบรรทุกอะไรประมาณนั้น
ใช่ อ่า เพราะว่าประกาศตรงเนี้ยมันก็ช่วยให้ในการเบิ้ลที่อย่างที่เขาบอก
อ่ะ
มันลื่นครับ
จริงๆแบบอ่า
รอบมันดีขึ้น ใช่ป่ะ
ถ้าเกิดจะเอารถเดิมไปเบิ้ลมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการ
ใช่ครับ มันจะหนืดหน่อยมันจะอะไรครับผมแต่นี่มันจะปึ๊ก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 อะไร
ถูกป่ะพี่อ่ามันต้องมันต้องโมนิดนึงอ่า
โอเคโอเคขอบคุณพี่มากนะคร
ประมาณนั้น
ครับ
บั ก่อนเริ่มมาทายกันดีกว่ารุ่นนี้รุ่นอะไร
อันเนี้ย
เห็นแล้วว่าเป็น Honda
อันเนี้ยคือยกมือเลย
อ่ะ
ไม่รู้จริงๆ
ผมทายเลยนะมีไมค์สองอันอย่างนี้ตระกูล ซี บี แน่นอนถูกไหมฮะใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ถูกครับ
ครับ
ไม่ถูกมั่วทำเป็นโธ่
ผม
ซี บี จะเป็นพวกสี่สูบสูบเดียวสองสูบแต่นี่
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
เป็นสูบ V
อันนี้ชื่อรุ่นเต็มๆมันคือ
สูบวี
อ่าอันนี้น่าจะอ่าน้องเอฟ
เดี๋ยวเอาเรื่องสูบวีก่อนนะพี่อ่ะมันคือรุ่นอะไร
อ่า ครับผม มันคือรุ่นอ่า วี ที สองห้าศูนย์ Spada
วี ที สองไม่เคยได้ยิน
สองร้อย
มัน
เลย
ห้าสิบใช่แล
ใช่สอง
ไม่เคยได้ยินเลย
เออไม่เคยได้ยินเลย
มันแรงมาก
ไม่เคยได้ยินเลย
อ่าที่ว่าฟังฟังมาคือรถหายากอะไรหาง่าย
กี่สูบและกี่ซีซีครับอันนี้
สองสูบครับผม
สองสูบ
สองร้อยห้าสิบซีซี
มันยุคเดียวกับ เอส อาร์ ไหม
มันจะ
มันเข้ามาปีพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
หนึ่งเก้าอ่ะ
ใช่
หนึ่งเก้าแปดแปดหูไม่ใช่เก้าศูนย์ด้วย
หนึ่งเก้าแปด
สามสิบ
แปดแปดเลยมา
ใช่ครับ
ครับผม
ทรงนี้เลยไหมหรือว่าเรามาทำเองไอ้ทรง
อ่ามาตรงนี้ก็คือรุ่นพี่คนนั้นเขาก็รับจัดทรงรับอะไรด้วยใช่เขาก็จัด
ใช่ เอามา
อ๋อ
ให้ผมเลย
แล้วก็จัดส่งให้เลยใส่โม่งอะไร
อ๋อก็คือมาท่านี้มีชิวมีอะไรมาหมดแล้ว
ใช่
ก็คือใช่อ่ะ
หน้ากงหน้ากากข้างหน้าคือทำมาหมดแล้ว
แกจะเป็นเหมือนคนที่เก่งในด้านรถญี่ปุ่น แล้วก็เล่นเยอะแล้วเวลาอยากได้รถอะไรก็จะบอกแกแกก็จะ
อืม เอ่ยชื่อได้เลยครับพี่เขาคือใครเอ่ย
อ่าพี่โนครับอ่าโนลิมิต
No Limit อ่า
อ่าจะอยู่บางบอน
อ่าฮะ
ก็คืออยากได้พวก Super Four อะไรทักถามแกได้อะไรประมาณ
อ๋อ
อ๋อ
นั้นครับ
ครับผม
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องรถกับตัวพี่บ้างเข้าเปียโลมาได้ยังไง
ครับผม อ่า
แบบว่าชื่นชอบอะไรในสไตล์นี้
ตอนนั้นผมหาแบบว่าแนวทางรถแต่งรถญี่ปุ่นที่ว่าตอนนั้นก็คือพิมพ์
ครับ
Google ไปเลยว่าเด็กแว้นญี่ปุ่น
เด็กแว้นญี่ปุ่นอ่า
เด็กแว้นญี่ปุ่น
คำแรกที่โผล่มาก็คือ bosozoku
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ไป search ในเฟซ ทีนี้ก็เจอแบบเป็นสิบกลุ่มเลย บางกลุ่มก็เป็นของคนจริงบางกลุ่มก็เป็นโฆษณาอะไรก็ไม่รู้อะ
อือฮึ
แล้วก็ไปเจอพี่วินประธานประธานกลุ่มตอนนั้นก็ยังเป็นล่างๆอยู่แบบว่าเขากำลังร่างกลุ่มยังไม่ใช้คำว่าเปียโล
เราก็คือกำลังจะเริ่มทำกลุ่ม
ใช่กำลังใช่แล้วทีนี้เขาก็เหมือนติดต่อทางญี่ปุ่นได้อะไรได้แล้วก็ได้โลโก้มาใช้
อ๋อ
แล้วก็เข้ามาเป็นก็คือช่วงแรกๆเลยเป็นทริปแรกๆรุ่นแรก
ส่วนตัวเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากไหนในการที่แบบจะมาเล่นรถพวกนี้
ๆอืม
แบบต้องมีความชอบก่อนแน่ๆล่ะถึงมาอยู่ได้แบบเนี้ยใช่ไหม
ใช่หลักๆก็มอไซค์แล้วก็เจอรูปแบบว่าฝั่งญี่ปุ่นเขาแต่งลองลง
คือเห็นรูปปุ๊บแล้วชอบเลยอะไรเงี้ยเหรอแบบนักเลงญี่ปุ่นนี่เป็นแบบ
ใช่ครับผม
legend อะไรอย่างงี้ไหม
อืมทรงเขาจะแต่งแต่งแล้วอยู่ท่าขี่ตอนนั้นจะเป็นภาพเก่าๆ
ใส่ช็อป
ภาพแบบที่เขาถ่ายมาครับผม
อือหือนี่ทุกวันนี้กูยังอยากเป็นโดเรมอนอยู่เลยเพราะกันเพราะกันเออกูจะเข้าลิ้นชักทั้งวันเลยอย่างงี้กูจะไปนู่นไปนี่คุยกับพี่ก็ต่อเถอะ
ของวิเศษ
ครับผม
โอเคแล้วเวลาขี่ในชีวิตประจำวันเราขี่ทรงนี้ป่ะหรือว่ามีมอเตอร์ไซค์ใช้อีกคันหนึ่ง
ถ้ามอไซค์ใช้อีกคันหนึ่งก็คือ รออยู่
มีอะไรมีค่าใต้เบาะเนี่ย
ครับอ๋อดูได้ดูได้ครับดูได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาย
อ๋อ
ไม่ชอบท่อท่อมันเท่อะเออท่อมันเท่อะ
อ๋อดูท่อ
อันนี้อ่าอ่าถามท่อเลยไหมครับ
อ้าว
เออท่อท่อ
มันเป็นท่อแต่งหรือท่ออะไรมันมีเพจมีอะไรด้วย
เป็นท่อเป็นงานญี่ปุ่นครับผมอ่าโมริบากิ
อ่า โมริบากิ
import มา
ตรงรุ่น
ใช่ตรงรุ่นครับผม
ตรงรุ่นเลยเฮ้ยเคยเคย
เป็น
เฮ้ยนี่ไงโมลิใช่ป่ะ
จากญี่ปุ่น ใช่มันจางๆเพราะผมยังไม่ได้ขัด
แชร์ประสบการณ์หน่อยเคยโดนตำรวจหรืออะไรอย่างงี้ไหมแบบว่ามีวิธีการ
อ่า
ต่อรองยังไงได้บ้าง
ส่วนมากขอมาถ่ายรูปกับผม
อืมตำรวจขอถ่ายรูปนะพี่รถพวกนี้
อ้าว กลายเป็น
ตำรวจไม่ค่อยจับตำรวจ
อ่า
ใช่
จะเห็นแปลกตาชอบอะไรประมาณ
ใช่
กลายเป็นดีไป
เราบางทีเราแต่งรถอย่าไปมองคุณเจ้าหน้าที่เขาในแง่ร้ายเยอะเขาก็แบบบางทีเขาก็ไม่จับนะ
เออ
อ่า
เขาชมด้วยซ้ำเฮ้ยไอ้หนุ่มรถสวยดี
ชม ใช่ขอถ่ายรูป
ถ้าเราไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นนึกออกไหม
อ่า
ใช่ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
พรบครบอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของ
เออใช่ถ้าเราทำให้มันถูกต้องอ่ะเออเขาก็ไม่ได้ใจร้ายเสมอไปอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าแบบบ้านเรามันไม่ค่อยมี
กระจกอะไรครบ
อ่าครบใช้งานได้เอกสารมีครบท่อไม่ได้ดังมากอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ป้ายทะเบียน ชอบ สวยมาก
ก็อะไรนะที่ตอนแรกมองใต้เครื่อง
ก็เห็นพี่ก็บอกเป็นสูบวีไง
อ่าใช่มันมันมันไม่ใช่
สูบวีเหรอ
Super Four สี่สูบเรียง
อ่า
แล้วเสียงมันจะเป็นยังไงถ้ามันไม่ใช่เสียง
เฮ้ยผมฟังเสียงมันเป็น feel สี่สูบประมาณอะไรนั้นพี่อ่าได้
ขอขอฟังเลยดีกว่าอ่าอ่า
ขออนุญาตนะครับผม
ได้ได้เสียงไม่ดังครับเสียงไม่ดัง
คือปกติลูกสูบจะเป็นอย่างนี้วิ่งขึ้นอย่างนี้ถูกไหม
เออ
อ่าถูกต้องครับ
อ่าอ่า
แล้วนี่เป็นสองสูบเป็นวีอย่างนี้ถูกไหม
อ่า
ได้ครับผม
แล้วอย่างนี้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 
ได้ครับผม
กูว่า กูว่าแล้ว
ไม่ใช่เผื่อบางคนไม่เห็นภาพมันทำไมเราถึงตกใจกับความเป็นวี
เออ
หรือไม่ปกติถ้าเป็นสองสูบสี่สูบมันจะตั้งคู่กันอย่างนี้
เร็วแบตเขาจะหมดแล้ว
มันจะอย่างนี้มันจะสี่สูบเรียงกันอย่างนี้ถูกไหมอ่า
อ่ะถ้ามันวิ่งเร็วๆล่ะสี่สูบทำยังไง
ก็ยังก็วิ่งวิ่งวิ่ง
ซอยยิป
อ่าอย่างนี้
เฮ้ยไม่ได้ดังนะ ไม่ได้ดังครับผมไม่คิดว่าแบบบลึ้มเลยนะอ๋อไม่ไม่ดังครับผม
ไม่ดังครับไม่ดัง ไม่ไม่
แน่นไหม
โอเคจะเปลี่ยนแหวนหน่อยพี่ร้อน
ตามอายุพี่ตามอายุ
ร้อนร้อนเล่นร้อนเล่นแซวแซวแซว
เออครับ ครับผมขอบคุณนะครับนี่ครับโอเคมาถึงไฮไลท์ของผมแล้วเห็นตั้งแต่ขับเข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับครับผมผมครับนี่ คันนี้ คันนี้นี่คันนี้ของแท้
แพ้
บ่งบอกยี่ห้อเลยแบบว่าใช่อ่ะ
ไม่ว่าคุณจะเห็นมาจากสื่อไหนนี่คือประมาณนี้เลยรถทรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยคืออะไรครับมันมีชื่อเรียกหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหม
อันนี้ถ้าญี่ปุ่นเขาเรียกซันดันชิโตะครับมันจะเป็นเบาะ
นี่
ซันดันชิโตะ
เบาะสามชั้นนะพี่
ใช่ครับเบาะสามชั้น
นั่งได้กี่คนครับเอาตามหลัก
เออก็คือสองสองคนครับ
สองคน
สองคนเหรอ
คนซ้อนโคตรสบายครับ
ใช่ครับที่
ออกต่างจังหวัดนี่คือนอนได้เลยครับ
เพราะว่าเพราะว่าแต่ก่อนถ้าตำนานเขาจริงๆนี่คือกันไม้เบสบอลพี่ที่ญี่ปุ่นอะ
ใช่ อืม
ฮะ
แบบว่า
ตีหลัง
สสมัย
เวลาตี
เรื่องจริงเลยเหรอครับ
สมัยก่อนมันจะเป็นปะทะแก๊งไงครับ
ตีกันอะไรกันประมาณนั้น
ใช่
อ๋อที่มามันไม่ได้เพื่อสวยงามอย่างเดียวมันกันเอ่ออุปกรณ์การตีคือ
ใช่ครับ
อ่าใช่
ไม้ไม้เบสบอล
ใช่ใช่
ครับ แต่หลังๆหลังๆก็เริ่มเป็นแฟชั่น
โลไอ้นี่ความรู้ใหม่มากเลยเนี่ย
อืม
หรอ
หลังๆก็จะเป็นแฟชั่นแต่ยุคแรกๆน่าจะเป็นประมาณนั้นคือการการปะทะอะไรประมาณนั้นแต่หลังๆยิ่งยาวยิ่งไอ้นี่จะมีม่งยาวเบาะยาว
อ่า
คือกันแม่งหมดทุกด้านเลยอะไรเงี้ย
แบบ กันลมด้วย
โม่ง โม่งยาวกระจกเอยอะไร
อ๋อ
แบบอารมณ์ขี่สวัสดเสวียนแล้วมันมันสะบัดเหมือนเหมือนมันครับ
ถ่วง
อ๋อเหมือนมัน
อ่าถ่วง
คือของผมยังว่ายังยกไม่สูงนะพี่มีแบบ
อืม
ยกสูงเลย
ออลังการกว่านี้
ใช่
ใช่
ก็มี
บาง
ครับ
นะบางครั้ง
บางคนเนี่ยแบบเห็น
สองชั้น
ที่บ้านเขาเออเจ็ดเคสูงจัดอ่ะ
อะไรประมาณนั้น โคตร
แล้วไปได้มายังไงครับในไทยมี
เออตอนนี้ที่ที่ในไทยมีร้านแล้วครับพี่มีมีร้านแล้วก็หลายสำนักครับตอนนี้
มีไหม มีร้านทำอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้คือทำจากบ้านเรา
อ่า
ครับทำบ้าน
custom
ใช่ครับ
เราครับ
ขึ้นมา
ใช่ครับ
คือคืออะไรที่พอหาได้ในประเทศก็อยากใช้ของในประเทศ
อ่า อ่าฮะอือฮึจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองนะเพราะ
เพราะว่าถ้าอย่าง
ช่างไทยเราก็เก่งแล้ว
ดิวมาเยอะแพงพี่ดิวมา
<laughs> อ่า
ใช่พี่
จากญี่ปุ่นแพงแต่บ้านเราประมาณสี่พัน
อืมอืม
สี่พันกว่าบาทแต่ญี่ปุ่นก็เกือบหมื่นอะไรประมาณนั้น
โอ้โหเบาะอะนะ
ใช่แค่เบาะ
ใช่ครับแพงจะเป็นอะไรที่แพงมากๆเลยครับ
นี่ช่างช่างไทยบ้านเราเลย
อ่าฮะ
ง่ายๆเลยพี่
โอ้ยช่างไทยเก่งจะตายใช่
ใช่ครับมาเลยใช่ครับ
คนเนี้ยคนเนี้ยเขาป้ายยาผม
อ่าอ่า
คือทีแรกอ่ะเขาวางยาผมก่อนเขาเอาหัวมาให้ผม
อันนี้หัวผมหัวผมผมโยนให้
อ่าฮะอ๋อ
เป็นเป็นหัวของโอ๊ต
เขาก่อน
อ่าฮะ
โอ้ย
แล้วทีเนี้ย โอ๊ตอ่ะเอาหัวมาให้ผมแล้วทีนี้
อ่า ไม่มีเบาะไม่ได้
ไม่มีเบาะไม่ได้
ต้องเติมเบาะ
ต้องเติมเบาะ
ไม่งั้นไม่ครบ
เพื่อให้เต็ม
ใช่แล้วผม
แป๊บนึง
มันคือวัสดุอะไร
ไฟเบอร์
เอา
ไฟเบอร์ใช่ไหม
เอาตรงๆนะผมผมอยากทำสีแต่ว่าผมเสียดายสติกเกอร์
ใช่ครับ สติ๊กเกอร์จะเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยพี่แต่ส่วนใหญ่ที่นู่นเขาจะส่งมาให้ครับ
อืม เออว่ะ ไม่ต้องทำพี่เชื่อผม
ของปลอมซะ
<laughs> เออ
แล้วเป็นไงพี่คันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันไหม
ก็ผมไปทำงานที่บริษัทใช่ไหมครับแบบพี่ๆที่ทำงานมามามุงแบบวินขี่เข้าซอยมาเขาแบบอะไรเนี่ยแบบเขางงอะครับ
หาดูยาก
แล้วเรา
เขาเขา
พี่
ตอบเขาว่าไงพวกนี้
เออก็บอก
ก็อธิบายให้ฟัง
มันอธิบายแล้วเขาก็งงๆอยู่ครับ
คือแบบอะไรของมึงเนี่ยใช่ไหม
ต้อง ถ้าแนวถ้าแนวนี้ต้องศึกษาประมาณนึงอะครับพี่
เออ
รถแนวเนี่ยผมบอกเลยแม่งเป็นเอกลักษณ์ทุกไฟแดงคนต้องมองมีคนสะกิด
ใช่ใช่
ถ่ายคลิปถ่ายอะไรจริงๆพี่ขี่ตามถ่ายคลิปถ่ายอะไรครับเรเดอร์
ถ้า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 เกิดสายเนี่ยถ้าส่วนตัวผมชอบที่มันเป็นรถยนต์
อ่าเออพี่พี่เขาชอบรถยนต์
อ่าใช่ แต่แม่งต่ำว่ะพี่แม่งขี่ยาก
อันนี้เลย
ใช่มันเตี้ย
แม่งต้องเตี้ยเลยอ่ะ
มันเตี้ยผมชอบ
ต้อง
หนักกว่า
พวก
ใช่
มอไซค์อีกใช่ไหมแบบ
อ่าใช่ครับ
ผมชอบพวกชาโคตันเลยพวกนั้นอ่ะเออ
อ่า
ต้องเห็น อี จี ใส่ท่อยาวแล้ว
แน่อ่ะทีนี้ทำไมถึงเลือกที่จะมาอยู่กลุ่มนี้แบบว่ามี
เอ่อ
อะไรมาก่อนไหมความชอบส่วนตัวจากอะไรอิทธิพลอะไรอย่างนี้
คือผมผม ผมผมชอบในสไตล์ bosozoku มามานานแล้วครับแล้ว
ศึกษามา
แล้วทีเนี้ยผม คนต่างจังหวัดแล้วทีเนี้ยเราได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพใช่ป่ะ แล้วผมก็อยากทำรถในฝันของเราอ่ะ แล้วรู้จักกับพี่วินรู้จักทางเปียโล
ครับ
ในใน Facebook ก่อนคือป๊อปเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็ติดต่อแล้วก็
อ่าฮะ
เรามาวิ่งด้วยก็คือมันมันคือสไตล์เราเลยพี่
ครับพี่
ชอบเลยยังไง
ใช่ชอบเลยพี่
ชอบไม่มีคำ
ชอบ
คันนี้ไฟแรงครับเข้ามาไม่นานกดสี่สูบกดหัวกดเบาะเลยครับผมบอ
อะไรแล้ว
มา
กว่าคนนี้ไฟแรงครับ
แบบว่า
คือเหมือนมีเชื้ออยู่นานแล้ว
ใช่ใช่
อ่า
พร้อมที่จะปะทุ
อยากอยาก
มีสารตั้งต้น
เออ
อยากให้คนคนที่ที่จะเล่นรถรุ่นนี้อย่าเพิ่งท้อผมมามาวันแรกเลยผมขี่เวฟ
พร้อมที่จะปะทุ อ่าฮะ
ผมขี่เวฟมามา meeting อะพี่
อ่าใช่ครับขี่เวฟมา
โอ
แต่ว่าเพื่อนๆก็ให้กำลังใจคอยป้ายยาคอยส่งรูปอะไรคอย
้
อ่า
ส่งรูปรถแบบอบอุ่นพี่อบอุ่น
แต่ถ้าเกิดใครชอบในแนวเนี่ยอยากซื้อพวกโม่งอะไรทางกลุ่มมีขายทักเข้าไปสอบถามได้เลย
ถามถามเวสป้าใส่ได้ไหม
โอ้ได้พี่
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ใช่ก็ก็
เหมือนรถป๊อปแต่ก่อนไงเขาเอา
ใช่
อ่า
รถป๊อปมาไงพี่เห็น
ใช่
อ๋อเหรอ
มาแล้วใส่เป็นโม่งอ่ะใช่ครับเป็นรถ
พวกรถป๊อปอ่ะพวกรถ
ใช่
ป๊อปใช่อ่าใช่ใช่
ป๊อปพวกดีโอรถอะไรพวกนั้นอ่ะเออ
นึกภาพไม่ออกเลย
ถ้า
เฮ้ยได้มีจริง
จริงจริงจริง
อ๋อเหรอ
เพราะ
จริงจริง
ถ้า
ว่ามีรุ่นน้อง
อ๋อเหรอ
ทำอยู่
ใช่ครับ
พวกแก๊งจันนุเขาทำอยู่
เชี่ย
เขาจะเป็นคัน
โอ้โห
ถ้า
เล็กๆมี
ใช่แก๊ง
มันต้อง custom ขนาดไหนวะนั่น
พวกไอ้นี่
เฮ้ยมันก็
แบบโอ้โห
มันน่ารักมากเลยนะพี่
หลายอย่างแล้วทำเป็นตูดเป็ดทำ
อ๋อเหรอ
ตี
ท่อปากแต่
ตีหาง
ท่อปากแต่
ใช่อ่ะ
ความรู้แน่นมากวันนี้
อ่า
นี่ผมกลับไปนี่จะพิมพ์เข้าเพจแล้วสมัคร
ผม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 
<laughs> ก็ตอนนี้เปโลอ่าจะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นไหมครับ
อ่าเดี๋ยวยังไงผมไม่แน่ใจแต่ยังไงติดตามในเพจ
ช่วงนี้ ติดตามได้ที่เพจ
Facebook เปียโรไทยแลนด์ละกันครับ เราจะลงรายละเอียดไว้เวลาเราไปไหนมี meeting อะไรประมาณนั้นครับผม
ปกติก็ meeting กันทุกเดือน
meeting ทุกเดือนครับผม แต่ถ้าเกิดงานนี้ถ้าเกิดมีงานไหนจัดเขาชวนเราเราก็จะลงบอกไว้แจ้งไว้เผื่อจะมาขอถ่ายรูปมาคุยอยากเข้ากลุ่มอะไรประมาณนั้นอ่าครับผม
โอเคตอนนี้สมาชิกที่เราเห็นอยู่ก็ประมาณหนึ่งจริงแล้วมีมีอีก
ใช่ครับ มีอีกเยอะครับนี่คือแค่หลักๆ
มีอีกเยอะเลย
ก็คือยังไม่ว่างกันแต่ส่วนใหญ่
ตามโซนต่างๆมีแน่นอน
ใช่ครับผมมีโซนมีละบางนงบางหน้าแล้วมีกระจายกันไปหลายที่ครับผม
กูกูแยกออกได้ไหม
ทำไมเหรอ
กูไม่ได้เข้ากับเขาเลยมึงดูกูมาชุดบอล
เฮ้ยเอ้ยแป๊บนึงนะ ถามหน่อยมีในนี้มีใครแฟนแมนยูไหมครับ
ละ
กูจะโดนเขาคือว่า
พวก
ล็อกล็อกได้เลยนะ
กูรู้สึกว่าไอตอนแรกกูไม่เท่าไหร่นะพอกูมาขัดกูไม่โดนยาวเลยแดงแป๊ดอยู่คนเดียวเลย
โอเคครับก็
เออขอบคุณพี่ๆมากทุกคนมาก
โอเคครับผม ได้
ขอบคุณมากนะครับ
อาจจะไม่สัมภาษณ์แต่ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครับ
นี่ครับก็ใครสนใจในแนวนี้ก็
โอเค
อ่าฝากด้วยเปียโรไทยแลนด์โอเค
ไปนี่ได้ อ่า
โอเค
อย่างที่พี่เขาบอกว่าไม่ว่าจะขับรถอะไรไม่จำเป็นต้องแยงกี้หรือจะตรงยุคเกมแบนอย่างเดียวเนี่ยอย่างที่
ครับผม ไม่ fix ก็ครับ
อ่ะ
สองล้อ
เราถ่ายทอดให้ดูหมดแล้วว่าพี่เขาเปิดรับหมดจริงๆ
จริง
โอเคครับผม
เออโอเคขอบคุณอีกทุกท่านดีครับ
ๆวัน
อ่าได้ครับผม
ครับผม
ไปแล้วครับผมอ่ะจ่าเชิญฝาก
ขอบคุณมากนะครับ
นี้ช่องจ่าแตงแล้วก็ Moment Racing ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยได้พบเรื่องราวดีๆแบบนี้แน่นอน
โอเคครับผม
โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 